สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องสู่บทเรียนสั้นประมาณ 15-20 นาที วันนี้เป็นวันปีใหม่ครับมีโอกาสได้คิดถึงพระคำของพระเจ้าจากหนังสือพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ตอนนี้ผมพยายามที่จะย่อยพระคำของพระเจ้าเป็นบทเรียนสั้นเพื่อจะให้พี่น้องนะครับ ได้มีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกัน พี่น้องครับทิโมธีเป็นลูกที่รักของเปาโล หนังสือ2ทิโมธีเป็นหนังสือที่เปาโลเขียนขึ้นนะครับมันที่จริงแล้วเป็นจดหมายเพื่อที่จะส่งไปถึงทิโมธีผู้ที่ท่านเรียกว่าเป็นบุตรที่รักในความเชื่อ เริ่มต้นในหนังสือ2ทิโมธี ในม้วนก่อนๆที่ผมนำเสนอพี่น้อง เป็นความรู้สึกของเปาโลที่ถ่ายทอดให้กับทิโมธีท้าทายทิโมธีว่า หลังจากที่ในอนาคตเนี่ยเปาโลจะไม่อยู่ ท้าทายทิโมธีให้ทิโมธีไม่อายที่จะเป็นพยานขององค์พระเยซูคริสต์ หรือตัวของเปาโลเองที่ติดคุกเพราะการประกาศพระกิตติคุณ นั่นก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับที่หนุนน้ำใจพวกเราว่าบางครั้งเราอายในการที่จะนำเรื่องราวของพระเยซูเรื่องราวของความรอด ไปบอกกับคนที่เรารัก เปาโลหนุนน้ำใจทิโมธีก่อนที่ท่านรู้นะครับว่าท่านจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ให้หนุนน้ำใจพี่น้องไม่อายที่จะพูดพระคำของพระเจ้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อยากจะนำพระคำของพระเจ้าต่อนะครับเมื่อเราจะหาบทเรียนจากจดหมายฉบับนี้ พี่น้องครับสิ่งที่เปาโลห่วงในงานรับใช้พระเจ้าเนี่ย เหมือนกับพวกเราที่ทำงานรับใช้พระเจ้านะครับ ในฐานะของผู้ประกาศในฐานะของคนที่สอนพระคำของพระเจ้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราห่วงก็จะเป็นเนื้อหาใกล้ๆกัน ปัจจุบันนี้ คนสอนพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นนักเทศนะครับหรือผู้ประกาศครูสอนในคริสตจักร ความรู้สึกห่วงใยต่อความจริงในพระกิตติคุณเนี่ยบางครั้งก็คล้ายๆกันกับเปาโลในช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของท่านนี้นะครับ หนังสือ2ทิโมธีหรือจดหมายฉบับนี้นะครับเปาโลจะหนุนน้ำใจทิโมธีนอกจากจะไม่ให้ทิโมธีอายในการเป็นผู้ประกาศแล้ว ยังหนุนน้ำใจทิโมธีว่าให้ทิโมธียึดมั่นในคำของพระเจ้า ยึดมั่นในความจริงในหลักพระวจนะของพระเจ้าและถ่ายทอดมันออกไป วันนี้อยากจะนำบทเรียนสั้นๆนี้นะครับมาหนุนน้ำใจพี่น้องและให้พี่น้องเห็นเข้าใจถึงจิตใจของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ อัครทูตอย่างเปาโลนะครับ ท่ามกลางคำสอนเท็จที่กำลังเข้ามาในคริสตจักรในยุคนั้นนะครับคำสอนเท็จในยุคนั้นก็จะมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคำสอนของพวกยูดายนะครับหรือพวกยิวเนี่ย ที่พยายามที่จะให้คนที่เป็นคริสเตียนนะครับรับพิธีสุนัตและกลับไปนับถือกฎบัญญัติของโมเสส เปาโลต้องแก้ไขเรื่องนี้นะครับตลอดพระธรรมกาลาเตียพี่น้องจะเห็นว่าเปาโลต้องเขียนเพื่อที่จะให้พี่น้องในแคว้นกาลาเตียนั้น เข้าใจถึงพระคุณของพระเจ้าที่ผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์เพราะคำสอนของพวกยูดายนะครับพยายามจะให้พี่น้องคริสเตียนกลับไปนับถือกฎบัญญัติโมเสสอีก หรือแม้แต่นะครับภายหลังเนี่ยเราจะพบว่ามีกลุ่มคำสอนเท็จที่เข้ามา ในยุคสมัยของศตวรรษแรกก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่านอสติก ยอห์นนะครับถ้าพี่น้องจะอ่านหนังสือ1ยอห์นเนี่ยก็จะเขียนเพื่อที่จะ ให้พี่น้องระวังคำสอนของกลุ่มนี้1หรือ2ยอห์นนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งใจของอัครทูตเปาโลหรือแม้แต่ยอห์นเอง ทั้งสองท่านมีความห่วงใยต่อความจริงในพระคำของพระเจ้า ที่สะท้อนให้เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับว่า คำสอนเท็จที่เข้ามาในคริสตจักรเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ ในสมัยนั้นคำสอนของชาวยิว ที่เราเรียกว่าศาสนายิวหรือแม้แต่กลุ่มนอสติกที่นำพี่น้องให้หลงทางจากความจริงในพระคำของพระเจ้า บทเรียนที่อยากจะถ่ายทอดกับพี่น้องในวันนี้นะครับมาจากหนังสือหรือพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อที่13จนถึงข้อที่14ในเนื้อหาที่เปาโลจะพูดถึงที่นี่นะครับเปาโลจะพูดถึงความห่วงใยของท่านที่มีต่อความจริงในพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐและหนุนน้ำใจทิโมธีให้เป็นคนที่ แสวงหาความจริงและยึดถือความจริงนั้น ที่เป็นคำสอนที่ถูกต้อง ดังนั้นบทเรียนที่จะถ่ายทอดกับพี่น้องในวันนี้นะครับก็คือว่าอยากจะหนุนน้ำใจพวกเราให้รู้จักที่จะแสวงหา หลักคำสอนที่ถูกต้องในพระคำของพระเจ้า และสิ่งที่สำคัญก็คือว่า อะไรที่เป็นความจริงนะครับในพระคำของพระเจ้าให้เรายึดถือ ไม่ เหไปเหมาเหมือนกับเด็กที่ถูกหลอกนะครับคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือการขาดความรู้ในพระคำของพระเจ้า ปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับว่ามีสื่อหลายสื่อออนไลน์ต่างๆมากมายมีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่อาจจะทำให้คนของพระเจ้าเนี่ยหลงทาง บทเรียนจะมาจาก2ทิโมธีบทที่1นะครับข้อ13จนถึงข้อที่14ข้อนี้บอกว่า จงยึดถือแบบอย่างของคำสอนอันมีหลักที่ท่านได้ยินจากข้าพเจ้าด้วยความเชื่อและความรักในพระเยซูคริสต์สำหรับความจริงแห่งข่าวประเสริฐที่ท่านได้รับมอบหมายไว้นั้นจงพิทักษ์รักษาไว้โดยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในเราทั้งหลาย บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ผมให้หัวข้อว่าจงยึดถือแบบอย่างคำสอนอันให้มีหลัก ถ้าเราจะอ่านในฉบับภาษากรีกคอยเนที่ใช้เขียนนะครับมาจากคำที่มีความหมาย ถึงการที่ มีแบบ คำนั้นมีความหมายถึงแบบนะครับหรือแบบฟอร์มที่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน คำที่บอกว่าจงถือเป็นแบบอย่างมาจากคำว่า hupotuposis นะครับ hupotuposis ในภาษากรีก คำนี้ภาษาอังกฤษทับศัพท์มาเป็น pattern นั่นเอง หรือต้นแบบเราพบคำนี้2ครั้งในพระคัมภีร์ใหม่ คือในหนังสือ1ทิโมธีบทที่1ข้อที่16อีกคำหนึ่งนะครับในข้อที่13ที่สำคัญก็คือคำว่าคำสอนอันให้มีหลัก คำสอนอันให้มีหลักเนี่ยมาจากคำในภาษาที่เปาโลเขียนในสมัยนั้นฮูกิไอโน ฮูกิไอโน คำนี้พบทั้งหมด12ครั้งในพระคัมภีร์ใหม่ มีความหมายถึงเสียงที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง แปลกนะครับเสียงที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง กำลังมีความหมายถึงคำสอนจากพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยมีสุขภาพฝ่ายวิญญาณเข้มแข็งหรือแข็งแรงนั่นเอง คำสอนเท็จที่เข้ามาคือยาพิษที่ทำให้คนฟังหูของคนที่ฟังเนี่ยเมื่อได้รับข้อมูลเท็จร่างกายความเชื่อก็อ่อนแอ ดังนั้นสิ่งที่เปาโลต้องการที่จะให้ทิโมธีนะครับ เป็นคนที่ยึดมั่นยึดถือในความจริงจากพระคำของพระเจ้า ยึดถือแบบอย่างจากคำสอนที่มีหลักที่ได้ยินจากข้าพเจ้าก็คือได้ยินจากเปาโลนั่นเอง ในตอนนั้นทิโมธีได้มีโอกาสออกไปประกาศพระคำของพระเจ้าด้วยกันกับเปาโล ดังนั้นสิ่งที่เปาโลสอนนะครับทิโมธีก็ซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านั้น และรู้ว่าสิ่งที่เปาโลสอนนั้นเป็นแบบแผนเป็น tupos นะครับในภาษากรีกมีความหมายถึง pattern ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ แบบอย่างต้นแบบ มีหลักฐานนะครับ พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้สิ่งต่างๆสเปะสปะนะครับพระองค์มี pattern ของพระองค์แม้แต่ในหลักคำสอนในความจริงในพระคำของพระเจ้า ตัวอย่างที่อยากให้พี่น้องเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ละเอียด ในเรื่องของอะไรก็ตามนะครับที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นเช่น เมื่อพระเจ้าได้บอกกับโนอาห์ว่าให้โนอาห์ต่อเรือนะน้ำจะท่วมโลก พระเจ้ากำชับโนอาห์นะครับในปฐมกาลบทที่10บทที่6นะครับในข้อที่14จนถึงข้อที่15พระเจ้าบอกกับโนอาห์ว่าดังนั้นจงต่อเรือขึ้นลำหนึ่งด้วยไม้ไซเปรสและกั้นเป็นห้องๆแล้วยาด้วยชันตลอดทั้งนอกและในเรือนั้นยาว300ศอกกว้าง50ศอกและสูง30ศอก เมื่อพระเจ้าบอกให้โนอาห์ต่อเรือพระเจ้าบอกกับโนอาห์นะครับว่าต้องใช้ไม้อะไร สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ เราจะเห็นพระลักษณะของพระเจ้าปรากฏออกในเรื่องแบบนี้นะครับหรือแม้แต่เหตุการณ์ต่อมาเมื่อพระเจ้าได้บอกกับโมเสสให้สร้างพลับพลาหรือเต็นท์ของพระองค์ขึ้นในขณะที่ชาวอิสราเอลได้วนเวียนในป่าในพระธรรมอพยพนะครับในบทที่25ข้อที่40เป็นข้อความเดียวกันที่เราพบในพระธรรมฮิบรูบทที่8ในข้อที่5อยากจะนำพี่น้องอ่านข้อนี้นะครับ ปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติในสถานนมัสการอันเป็นแบบจำลองและเงาของสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ด้วยเหตุนี้เมื่อโมเสสจะสร้างพลับพลาจึงได้รับคำเตือนว่าจงทำทุกอย่างตามแบบที่เราได้สำแดงแก่เจ้าบนภูเขานั้น พี่น้องครับ บทเรียนที่อยากจะนำมาถึงพวกเราในวันนี้ก็คือว่าความเชื่อในความจริงในพระคำของพระเจ้าเนี่ยมีแบบแผนของมัน หลายครั้งเนี่ยเราเห็นว่ามีคำสอนแปลกๆที่เข้ามาในคริสตจักร มีคำสอนแปลกๆเยอะแยะเข้ามาในคริสตจักรแม้แต่ในปัจจุบันนี้นะครับคำสอนที่ไม่ถูกตามพระคำของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ปล่อยให้เราไม่มีหลักเกณฑ์ในการยึดถือ พระเจ้ามีหลักคำสอนของพระองค์ที่เปาโลใช้คำนี้นะครับบอกว่า hupotyposis ที่มีความหมายถึงแบบที่จะต้องยึดถือไว้เมื่อสอนพี่น้อง และแบบนี้นะครับพระเจ้าได้ถ่ายทอด ผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์ในหนังสือยอห์นบทที่17นะครับ ในข้อที่8พระเยซูได้ถ่ายทอดหลักคำสอนนี้ให้กับอัครทูต อัครทูตก็เขียนแบบเหล่านี้นะครับหลักคำสอนเหล่านี้เป็นลายลักษณ์อักษรให้กับพวกเราเพื่อเราจะได้รู้หลักคำสอนเหล่านั้น อัครทูตเปาโลก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้เขียนหลักคำสอนนะครับในจดหมายของท่านที่เราอ่านและเราก็เข้าใจได้ ในพระธรรมยูดาห์บทที่3ยูดาห์บทที่3เนี่ยชี้ให้เราเห็นว่าพระเจ้าได้ประทานแพทเทิร์นแบบของคำสอนของพระองค์ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนที่รักทั้งหลายแม้ข้าพเจ้ากระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะเขียนถึงท่านเกี่ยวกับความรอดที่เรามีร่วมกันข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าจำเป็นต้องเขียนมาให้กำลังใจท่านให้ต่อสู้เพื่อความเชื่อซึ่งได้ทรงมอบหมายแก่ประชากรของพระเจ้าเพียงครั้งเดียวเป็นพอ พี่น้องครับความรอดที่พระเจ้านำมาให้มนุษย์หลักความจริงในความเชื่อนั้นมีครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีครั้งที่สอง เราจะพบว่านะครับมีนิกายบางนิกายในศาสนาคริสต์เนี่ยที่เขาบอกว่าเขานับถือพระเจ้าเนี่ย ก็มี พระคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งขึ้น บางกลุ่มอ้างว่าได้รับการปรากฏจากทูตสวรรค์และทูตสวรรค์นั้นมาบอกความจริงอีกครั้งหนึ่ง คำสอนแบบนี้นะครับที่ปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมายในโลกที่เรารู้ว่า ผิด จากพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวไว้ พระเจ้าได้ประทานหลักคำสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนมัสการพระเจ้านะครับหลักการแห่งความรอดหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์เราเนี่ยครั้งเดียว ทุกวันนี้เรามีพระวจนะของพระเจ้าที่เราสามารถอ่านและศึกษาและสามารถทำความเข้าใจได้ เมื่อพูดแบบนี้นะครับก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าอย่าให้ใครหลอกเรานะครับจากความรู้สึกจาก การ entertain นะครับคิดว่าการนมัสการพระเจ้าต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ที่จริงแล้วมาตรฐานที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยพระเจ้าได้มอบไปให้กับเราเรียบร้อยแล้ว ในพระธรรมกาลาเตียบทที่1ในข้อ8จนถึงข้อที่9นะครับ ท่านเปาโลท่านบอกถึงผลร้ายของการที่ใครก็ตามพยายามที่จะนำข่าวประเสริฐอื่น นำพระกิตติคุณที่ไม่ถูกต้อง เข้ามาสอนพี่น้องเนี่ยอันตราย พระธรรมกาลาเตียบทที่1ข้อ8จนถึงข้อ9ไม่ว่าเราหรือทูตสวรรค์หากประกาศข่าวประเสริฐอื่นซึ่งต่างจากข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่ท่าน ขอให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งชั่วนิรันดร์ ดังที่เราได้บอกไว้แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวย้ำอีกครั้งว่าหากใครประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ท่านนอกเหนือจากที่ท่านได้รับไว้แล้วขอให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งชั่วนิรันดร์ พี่น้องครับ บทเรียนง่ายๆในวันนี้ก็คือว่าอยากจะให้พวกเราเป็นคนที่แสวงหาความจริงในพระคำของพระเจ้าเหมือนกับที่เปาโลได้บอกกับทิโมธี เมื่อเรารู้ความจริงจากพระคำของพระเจ้าจากการศึกษาพระวจนะของพระองค์แล้ว ยึดมันไว้ให้มั่นนะครับอย่าให้ใครที่มาสอนเราให้หลงจากทางของพระเจ้า อันที่จริงแล้วมีข้อพระคัมภีร์อีกมากมายที่อัครทูตได้เตือนพวกเราที่จะให้ยึดมั่นในทางของพระเจ้าเอเฟซัสบทที่4นะครับตั้งแต่ข้อที่13และข้อที่14เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมา เหตุฉะนั้นเนี่ย วันนี้อยากจะฝากพี่น้องไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือพระคำของพระเจ้า คนที่เป็นคริสเตียนนะครับพลไพร่ของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ในพระคำของพระเจ้า แสวงหาความจริงจากพระคำของพระเจ้าและยึดถือมันไว้นะครับ เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายสุดท้ายที่ท่านส่งไปถึงลูกที่รักของท่านก็คือทิโมธี ดังนั้นต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยที่เปาโลเน้น เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ยึดความจริงในพระคำของพระเจ้าไว้อย่าให้ใครมาหลอกเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดีครับ